คำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์เรื่องฎีกา ฎีกาแปลว่า วาจาเป็นเครื่องกำหนด หมายถึงคำพูดหรือข้อเขียนที่กำหนดความหมายให้เข้าใจได้ ฎีกาในคำวัดมีความหมายหลายอย่างคือ คำอธิบายขยายความ เช่นฎีกาพาหุง คัมภีร์หรือหนังสือที่แต่งอธิบายความที่ยากในหนังสือหรือคัมภีร์อรรถกถา เช่นฎีกาวิสุทธิมรรค หนังสือที่เขียนนิมนต์พระสงฆ์ให้ไปในงานต่างๆ เรียกว่าฎีกานิมนต์ ใบแจ้งการขอเบิกเงินจากคลัง เรียกว่าฎีกาเบิกนิตยภัต ใบบอกบุญเรี่ยไร เรียกว่าฎีกาเรี่ยไร หรือใบฎีกา